ช่องเจ็ดสีร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นำทีมนักแสดงเจ็ดสี โหนธนากร ปรัชญ์ ปรมิณ และผู้ประกาศข่าวร่วมแบ่งปันความสุขบรรเทาทุกข์ในโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านลงพื้นที่มอบเสื้อกันหนาวและผ้าห่มให้กับพี่น้องทางภาคเหนือที่โครงการหลวงหมู่บ้านห้วยส้มป่อยตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มีชาวบ้านพร้อมใจกันมารอต้อนรับแน่นเลยค่ะนอกจากได้เสื้อกันหนาวและผ้าห่มแล้วยังได้เล่นเกมสนุกๆกับนักแสดงช่องเจ็ดสีเรื่องเฮฮาสนุกๆแบบนี้โหนธนากรจัดให้ค่ะ
ดีใจครับที่ได้มีโอกาสได้มานะครับชาวบ้านพี่พี่ป้าน้าอานะครับแม่แม่น่ารักทุกคนแล้วก็ที่นี่หนาวจริงๆนะครับ
ตอนแรกอยู่กรุงเทพใช่ไหมฮะก็จะแบบอากาศร้อนๆนะสามสิบเอ็ดองศาแต่พอมาถึงที่นี่ปุ๊บข้างล่างสิบสามองศาที่ที่สนามบินแต่ที่นี่เขาบอกว่ากลางคืนน่ะแปดองศาครับ
ถ้าเจ็ดสีช่วยชาวบ้านไปที่ไหนก็อาจจะเจอพวกเราสองคนอีกนะคะโอเคค่ะ
ครับผม